สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องแฟนเพจทุกท่านนะครับ ผมจ่าเศกกันช็อปมันเกิดมาเพื่อพี่นะฮะหรือจ่าเศกรับล้างปูน นะครับ วันนี้ขออนุญาตพักเรื่อง หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง กันบ้างนะครับ เจอมาทั้ง เจอมา ยาวๆเลย นะครับ วันนี้มาพัก หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง มาดูผีอเมริกาอีกตัวหนึ่ง นะครับ ขออนุญาตพามาชม ผีอเมริกา นะครับ เป็น Smith and Wesson จุด สามแปด Special นะครับ สภาพก็เป็นสนิมขุม ทั้งกระบอกเลยนะฮะ นี่ตั้งแต่ปลายลำกล้องมา จนถึงลูกโม่นะครับ เดี๋ยวเราแกะให้ดูกัน ในนี้ยังเป็นห่วงอยู่นะครับ เดี๋ยวมาเคลียร์ปืนก่อนดีกว่า นะครับ นี่ลูกโม่ นะครับ ลูกโม่นี่เป็นสนิมขุมหมดแล้วนะครับ เป็นแผลลึกเลย เห็นอยู่เท่านี้เนี่ย พอยิงทรายออกนี่จะคูณสามเท่าเข้าไปนะครับ สามเท่าถึงสี่เท่าที่เห็นชัดๆนะครับ ตอนนี้ปืนเราเคลียร์แล้ว เดี๋ยวเรามาถอด ด้ามกันดู นะครับ มาดูเครื่องในกัน โอ้โห นี่แค่ตัวแรก นะครับ ตัวนี้ ยักษ์แคละยักษ์แคละนะครับ เนื่องจากว่าเป็นตัวโมเดล สิบ นะครับ
โมเดล
โมเดลโมเดล นะครับ แต่ลำกล้อง สองจุดห้า นะครับ ตัวนี้เป็นโมเดล สิบ ขีดเจ็ด นะครับ ของแฟนเพจ จากละโนด นะครับ นี่คือสภาพภายใน นะครับ ค่อนข้างที่จะ
อ๋อของพี่ที่มีสองกระบอกนะคะที่ต้องซื้ออืม
ใช่ นะครับ ทั้งซ้ายและขวา โอ้โห นี่คืออาการที่ น่าจะเอาให้ช่างรมดำนะครับ กระบอกนี้ผ่านการรมดำทำผิวมาแล้วรอบหนึ่ง นะครับ น่าจะเอา เอาน็อตออกไม่ได้ก็เลยทำลายนะครับ ไม่รู้ทำลายด้วยวิธีไหนนะครับ ตอนนี้เป็นรูไปแล้วนะครับ ทำอะไรไม่ได้แล้ว เราก็แค่เก็บรายละเอียด ข้างนอกให้แค่นั้นเองนะครับ ส่วน
คือมันไม่มีน็อตอยู่เหรอคะ
ไม่มีน็อตแล้วนะครับ ตัวนี้ไม่มีน็อตแล้ว นะครับ น่าจะถูกเจาะทำลายน็อตเนื่องจากถอดไม่ออก นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า ว่าน็อตที่เหลือนี่สามารถถอดได้อยู่ไหม อ่า ตัวแรกหมุนได้ค่อยโล่งใจขึ้นมาหน่อย นะครับ ตัวที่สอง หมุนได้ นะครับ ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สองหมุนได้นะครับ ส่วนตัวที่สามนี่ไม่มีแล้ว นะครับข้างในก็แห้งนะครับสนิมแห้งเลย นะครับเดี๋ยวเอาน็อตตัว ตัวที่สามออกก่อนนะครับตัวที่สี่ ตัวที่สามไม่มี ตัวที่สี่เอาออกได้ นะครับค่อยสบายใจ นิดหนึ่ง นะครับเอา แหนบออก เป็นสนิมทุกชิ้นเลยนะครับแต่แหนบตัวนี้เราไม่สามารถที่จะทำสีได้นะครับเนื่องจากว่ามันเป็นแหนบ นะครับมันต้องให้ตัวได้ถ้าไปโดนความร้อนสูงๆเนี่ย ความเป็นแหนบจะหายนะครับและจะยุ่งเลย นะครับนกสับ นะครับกระบอกนี้ครั้งหนึ่งน่าจะเคยผ่านการทำสีมาแล้ว นะครับอย่างน้อยหนึ่งครั้งนะครับเนื่องจากว่า ร่องรอยของการขัดผิว ไก่ก็ ขัดผิวมาแล้วนะครับมันจะแววเงามันไม่ดำ ออกแดงๆเหมือนงูแสงหวัน แสงตะวัน นะครับเปิดโม่ โอ้โหสนิม นะครับการทำผิวรมดำถ้าทำมาไม่ดีเนี่ย สนิมออกไม่หมดมันก็จะ กินมาจากข้างใน นะครับ ทีนี้พอมันโผล่จาก ให้เห็นจากข้างนอกเนี่ยแสดงว่าข้างในเนี่ยก็ ยับแล้วนะฮะ นี่คืออาการของการทำผิวมาไม่ดี นะครับพอต้มรมดำแล้วก็ รูขุมแผลที่มันลึกที่สุดเนี่ย เขาเอาสนิมออกไม่หมดนะครับเพราะว่าการรมดำคือต้องขัด พอออกไม่หมดมันก็จะกินมาจากข้างนอกไอ้จากข้างใน นะครับ อืม ยำแล้ว นะครับชิ้นต่อไปก็จะเป็น ตัวล็อกโม่ นะครับเขี่ยขึ้นมาเอามือปิดไว้นะครับกัน แหนบมันเด้งหรือสปริงมันเด้ง นะครับตัวนี้ นะครับทั้งหมดทั้งมวลก็มีอยู่อ๋อยังมีอีก นะครับก็คือทรัมป์ นั่นไง
มันเหมือน
ตัวนี้จะตอกยาวก็ไม่ได้เพราะว่ามันบางนิดเดียวนะครับ มันบางนิดเดียว ไอ้ยะ อ่าโชคดียังออกอยู่ ต้องตอกกระตุ้นนิดนึง
โอ้สนิม
นะครับ บางคนสอบถามว่าทำไมเราไม่หยดน้ำมันก่อน นะครับ อาการถ้ามันลึกเอ้ยถ้ามันสนิมจับแบบนี้ครับ ถ้าเราหยดน้ำมันเนี่ย โอเคแหละมันอาจจะลื่นหน่อยแต่ว่า พอเราเอาน้ำมันลงเอ้ยพอเอาไขควงลงไปพอเราบิดเนี่ยบางทีด้วยความลื่นนู่นนี่นั่นนะครับ มันทำให้ปลายมันบิ่นด้วย นะครับ ปลายน็อต นะครับ ซึ่งน็อตตัวนี้ก็เป็นน็อตตัวที่บางมาก เนี่ยฮะ นี่เห็นไหม มันบางมากครับ มันแตก นะครับ มันแตกเลย เห็นไหมครับ
แตกแล้ว
แตกแล้วครับ ซึ่ง อย่างที่บอกว่า มันเปราะบางมาก นะครับ อันนี้ก็งานเข้าจ่าเลย นะครับ แต่ไม่เป็นไรเรา
อืม
มีอะไรอยู่นะครับ แต่ไม่ฟรี ไม่มีฟรี นะครับ เพราะว่าสนิมมันเกิดขึ้นมาจากสนิม นะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ เรามี อะไรให้เปลี่ยน สนิมทั้งนั้นเลย แต่ต้องล้างออก นะครับ ทั้งหมดก็ประมาณนี้ ส่วนตัวนี้นี่ จริงๆแล้วมันต้องเอาออกนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องต้องตอกออกนะครับ ต้องเอาออกตัวล็อกแกนโม่ นะครับ อืม นะครับ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลก็จะ ประมาณนี้นะครับ ก็จะมีสิ่งที่เราจะต้องเอาไปปรับสภาพผิวใหม่ก็ แน่นอนครับ พวกนี้เป็นงาน งานหยาบเลยนะครับ สำหรับสายช่างเนี่ย ผมบอกได้คำเดียวว่า อยากจะร้องนะครับ ซึ่ง ตัวเลขก็ยังคงอยู่นะครับ ส่วนตัวเลขตรงนี้เราก็ ต้องระมัดระวังนิดนึง นะครับ เนื่องจากว่าต้องเก็บตัวเลขพวกนี้ไว้ ซึ่งเป็นงานที่ยากมากการเก็บตัวเลขในส่วนที่มันมีแผลมีสนิมอยู่ นะครับ เดี๋ยวเรามาปลุกผี อเมริกาตัวนี้กันนะครับ ผีแคระ นะครับ ส่วนในตัวลูกโม่นี่ งานหยาบครับ เพราะว่าตัวนี้นี่ผมบอกได้เลยว่า ปรับสภาพกัน ต่ำๆก็สองรอบอะครับ
ในรูนี้ก็สนิมทั้งนั้นเลย
ในรูนี่มีแต่สนิมทั้งนั้นเลยครับ ซึ่งในรูนี้เราทำอะไรไม่ได้ ได้แค่ล้างออกนะครับ เนื่องจากว่า มันเคลือบสีเข้าไปไม่ได้นะครับ พอเรายิงทรายออกพอเคลือบสีถ้ามันสีเข้าไปปิด ผิวไม่หมดเนี่ยมันจะขึ้นสนิม นะครับ
อืม โอเค
นะครับ เดี๋ยวก็ยังไงก็ฝากติดตาม ชมกันด้วยนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์สำหรับให้ถึงไปยังพรรคพวกเพื่อนฝูง ที่ใช้ระบบ Revolver นะครับ Revolver ทั่วๆไปนะครับ อาจจะถอดดูแลทำเองได้นะครับ ไม่ต้องถึงมือช่าง นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านครับนะครับ